อันนี้เราแล้ว
ยังลูก สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่แดงดองซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้คือ ซีอิ๊วขาว เราใส่น้ำเราไปต้มให้สุกแล้วก็เย็นก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่เค็มจัด แล้วก็จะมีไข่ มีตะไคร้ มีข่า มีขิง มีพริก เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ นี่มีผู้ช่วยด้วย
น้องเอามาแล้ว
ค่ะมีผู้ช่วย
เอามาด
นี่นะคะ เราหั่นข่าตะไคร้ <coughs> แล้วก็พริก ขิงเตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีไข่กัน
ำน้องอยากใส่ด้วย
ได้น้องภูเขาก็ช่วยแม่จ๋าด้วย เดี๋ยวเรามาตีไข่กันนะคะ แล้วค่ะ น้องภูเขาตีไข่อย่าทำไข่แดงแตกนะลูก ตี ลงแล้วก็ปอกเอาวางช้อนไว้ก่อนลูกวางช้อนไว้ก่อน อย่าทำให้ไข่แดงแตกนะลูก ทำเบาๆต่ำๆ แล้วตีไข่ก่อนเดี๋ยวเราจะแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะเอาวางต่ำๆลูก วางต่ำๆเนาะ <laughs> ผู้ช่วยแม่สนุกเลย ผู้ช่วยแม่นี่สนุกเลยอ้าวตีไข่อีกลูกตีไข่อีกเดี๋ยวแม่จะเอาเปลือกไข่ออกวางต่ำๆนะลูกไข่จะได้ไม่แตกไข่แดงจะได้ไม่แตกเวลาเราทำไข่ดองมันจะได้น่าทานวางช้อน วางช้อนพ่อครัวหัวป่าครับเบิ้ลเบิ้ล แต่ไข่แดงนะลูกตักไข่แดงตักไข่แดงไปใส่ซีอิ๊วไว้ เบาๆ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 
กลับด้านหัวเลย
เบาๆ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 เบา
ไม่กลับด้านหัวเลย
เบาๆอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเบ้อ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  ว้าวแม่ตักได้แล้วหนึ่งลูกตักไปครับสองลูกเจ๋งนี่นา
อย่าตับ
เบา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  เบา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 
เดินช่วยเลย
ตักไปเร็ว
มือ
ตักเอาเร็วเร็ว
เดิน
ตักให้ได้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ตู้เย็นไว้พรุ่งนี้เช้าก็ทานได้เลยนะคะ ก็จะออกมันๆเป็นลาวาเอานี่ลงลูกเอาตะไคร้กับขิงลงเร็ว รสชาติก็จะถึงพริกถึงขิงเลยนะคะเอาลงลูกเอาช้อนตักลงเร็ว ผู้ช่วยแม่ ช่วยดีแท้ช่วยดีแท้ ช่วยดีแท้ ไข่แดงดองซีอิ๊วขาวนะคะ ก็เป็นอันไข่แดงก็เป็นอันว่าเสร็จ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ตู้เย็นไว้ พรุ่งนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆเลย ไข่แดงดองซีอิ๊วฝีมือน้องภูเขาครับ พรุ่งนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆเป็นลาวาพอดีเลยนะคะ จะออกมันๆค่ะจะไม่เค็มนะคะ ก็จะถึงพริกถึงขิง อย่างคำพังเพยที่พูดว่าถึงพริกถึงขิงครับผมฝากคลิปน้องภูเขาด้วยนะครับ
เจสซี่